ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
เก็บเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมตั้งตารอคอยเลยทีเดียวครับพี่บีมพี่อุ้มครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เริ่มจากของบีมก่อนละกันนะคะ กับร้านนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นร้านอาหารที่ขายของซีฟู้ดแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ด
อืม
เป็นเคาน์เตอร์บาร์เก๋ๆในกูเม่มาร์เก็ตที่สยามพารากอน
โอ
ครับ
นะคะเราสามารถที่จะนั่งรอในการสั่งเมนูอาหาร
้ย
ดูเขาทำอาหารสดๆ แล้วก็ทานกันได้เลย
ครับ
เมนูมีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น smoked salmon tartare แซลมอนรมควันเสิร์ฟพร้อมน้ำสลัดผักขนมปังปิ้ง และซอสทาท่า Fish and Chip เนื้อปลานุ่มๆ เสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายและก็ซอสทาท่าที่หลายๆคนชอบ แล้วปิดท้ายกันที่ Grilled Yellowfin Tuna เป็นเนื้อปลาทูน่าครีบเหลืองที่ย่างแล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำสลัด มันฝรั่งทอดมะเขือเทศสับในน้ำมันมะกอกราดเนยกระเทียม แล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บจัดจ้านบอกได้เลยนะคะว่าร้านนี้จะทำให้คุณแม่นะคะ มอบสมบัติทั้งหมดที่มีให้กับคุณลูกได้เลยนะคะ
จริง
ตลอดอะทำอะไรหวังผลตลอดเลย
เอ่อนอกจากที่เราจะไปกินแล้วนะผมว่าพออิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถเดินไปช้อปปิ้งดูหนังได้ทำ
ใช่
ใช่
กิจกรรมร่วมกันในครอบครัวได้ด้วยนะครับ
ใช่
แม่จะชอบมากพอได้อิ่มท้องและได้ช้อปปิ้งต่อด้วย
จริง
เรื่องที่อุ้ม search มาให้ได้ดูกันนะคะ เป็นเมนูบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าใครที่อยากจะทานอาหารญี่ปุ่นที่เป็นรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆวัตถุดิบมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องไปที่นี่เลยค่ะ
ครับ
ห้องอาหารญี่ปุ่นนิชิกิค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นรสดั้งเดิมเลยค่ะ มีทั้งซูชิ ซาซิมิเทมปุระ
ครับ
และที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะมีบุฟเฟ่ใช่ไหม แต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกัน
อ่
อืม
อย่างวันจันทร์ก็จะเป็นสารพันเมนูเส้น
า
ครับ
เช่นใครชอบทานอูด้งชาบูอะไรเงี้ย
อืม
ให้ไปวันจันทร์
ให้ไปวันจันทร์
ไปเลยวันจันทร์ วันอังคารก็จะเป็นเมนู Japanese curry พวกแบบแกงกะหรี่
ครับ
อ๋อเราชอบ
ญี่ปุ่น
อืม
ไก่
เออ
อะไรอย่างนั้นส่วนวันพุธก็จะเป็นอาหารปิ้งย่างในแบบญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
เก๋อ่ะ
ส่วนใครที่ชอบของทอดนะคะ ขอให้ไปวันพฤหัสบดีค่ะ เพราะว่าจะมีอย่างเช่นเมนูเทมปุระอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ยเราชอบหมดเลยอ่ะนี่สี่วันแล้วนะ
โอไปได้เลยสี่วันแล้ว วันศุกร์ก็จะเป็นขนมครกญี่ปุ่นเป็นเกี๊ยวซ่า
ครับ อืม
เก๋เนาะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทานอาหารญี่ปุ่น โดยไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่น พาคุณแม่ไปได้ที่ห้องอาหารนิชิกินะคะ
ครับผม ช่วงหน้าดีกว่านะครับพี่บีมพี่อุ้มครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะย้อนถามทั้งสองคนว่าเขียนจดหมายส่งจดหมายครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่ล่ะครับทุกคนครับช่วงหน้ามาหาคำตอบกันเลยนะครับไปรษณีย์ไทยยุคนี้มีดีกว่าที่คิด
ค่ะ
ไอ ซี ช่วงหน้าครับ